ในเด็กทารกนะคะ คือสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากการที่หูรูดที่ต่อระหว่างกระเพาะอาหารเนี่ยกับหลอดอาหารเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงนะคะ เท่ากับเด็กโตเนาะมันเลยทำให้เวลาที่ทานนมเนี่ยนมที่มันลงไปจากหลอดอาหารลงไปที่กระเพาะเนี่ยมันมีการไหลย้อนกลับขึ้นมาบริเวณหลอดอาหารนะคะ แล้วก็มันจะเกิดกับทารกในเวลาที่ดูดนมเนาะเพราะว่าเวลาดูดนมเนี่ยเรามักจะให้น้องดูดท่าราบ มันก็จะทำให้นมแบบไหลย้อนขึ้นมาได้นะคะและย้อนกลับมาที่หลอดอาหารได้ง่ายกว่าเดิมเนาะอันนี้ก็คือมันสาเหตุก็คือเกิดจากหูรูดของกระเพาะอาหารมันยังไม่แข็งแรงนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นในเด็กโตเนาะเด็กโตเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการที่แบบรับประทานอาหารที่มันทำให้มีการบีบตัวของกระเพาะอาหารมากขึ้น มันก็เลยทำให้อาหารพอมันบีบตัวมากขึ้นอาหารมันก็เลยแบบเหมือนกับทะลุท้นขึ้นมาบริเวณหลอดอาหารนะคะ ซึ่งอาหารเนี่ยที่ทำให้เกิดอาการบีบตัวกระเพาะมากขึ้นก็คือพวกอาหารมันอาหารทอด